ที่ตลาดกรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ นายพิบูล หัตถกิจโกศล ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานเปิดงานกิจกรรมดนตรีในสายหมอก ภายใต้โครงการการท่องเที่ยวใหม่จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายวรพจน์ แววสิงห์งาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ นางจรีรัตน์ มีงาม ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานพิษณุโลก หัวหน้าส่วนราชการร่วมเป็นเกียรติในงาน ตามที่รัฐบาลมีนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยกำหนดให้ปี 2561 เป็นปีของการท่องเที่ยววิถีไทยเก๋ไก๋สไตล์อย่างยั่งยืน โดยมุ่งเน้นส่งเสริมการท่องเที่ยววัฒนธรรมท้องถิ่นไทย รวมถึงมุ่งส่งเสริมสร้างสรรค์กิจกรรมการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ๆ ให้สอดคล้องกับความสนใจของนักท่องเที่ยว ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญสำหรับการพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัดเพชรบูรณ์ ประกอบกับโครงการตลาดประชารัฐของกระทรวงมหาดไทย ที่มอบหมายให้จังหวัดร่วมกันคัดเลือกตลาดประชารัฐที่มีศักยภาพ ที่มีเอกลักษณ์ มีคุณค่าพิเศษ มีอัตลักษณ์ด้านความเป็นไทย และส่งเสริมเป็นตลาดประชารัฐเพื่อการท่องเที่ยว ทางนี้จังหวัดเพชรบูรณ์คัดเลือกให้ตลาดกรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นตลาดประชารัฐเพื่อการท่องเที่ยวของจังหวัด และได้นำไปบรรจุในปฏิทินการท่องเที่ยว รวมถึงการใช้ตราสัญลักษณ์ปีท่องเที่ยววิถีไทยเก๋ไก๋สไตล์อย่างยั่งยืน เพื่อการประชาสัมพันธ์ตลาดต่อไป สำหรับกิจกรรมในงานมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเพชรบูรณ์ เลือกช็อปผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น และคอนเสิร์ตจากศิลปินนักร้องตั๊กแตนชลดา และไม้หมอนเดอะวอยซ์